เห็นหมอเป็นคนง่ายๆสบายๆแบบนี้จะมีใครรู้บ้างไหมครับว่าที่ผ่านมาชีวิตผมผ่านอะไรมาบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ8ปีก่อนตอนนั้นนะผมยังเป็นหมอมือปืนรับจ้างอยู่เลยไอ้คำว่าหมอมือปืนรับจ้างก็คือเรารับจ็อบไปทั่วคลินิกหมอคนนึงที่หน้าตาคล้ายๆกันแต่ชื่อไม่เหมือนกันผมมาเป็นคนนั้นเลยผมเคยชื่อเข้าโอ๊ตมาก่อนผมเคยชื่อ A เพราะแต่ละที่เนี่ยเขาต้องการที่จะโปรโมทหมอของเขาเองใช่ไหมเขาก็ตั้งชื่อไม่เหมือนกันแล้วเดือนเดือนนึงเนี่ยผมบินไปผ่าตัดต่างจังหวัดไม่ต่ำกว่า40 flight วันวันนึงเนี่ยผมว่าผมผ่าไม่ต่ำกว่าประมาณ30เคสนะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยตกตี 4เนี่ยเพิ่งเสร็จด้วยความที่เราทำงานหนักเนาะแล้วมันก็โหมตัวเองตอนนั้นก็คือไม่มีเงินเก็บนะทำแล้วก็ใช้ไม่รับผิดชอบอ่ะไม่ใช่แค่กับตัวเองนะกับครอบครัวก็ไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้ดูแลไม่มีเป้าหมายชีวิตจนวันนึงอ่ะมันมาถึงจุดตัดของชีวิตผมบินผ่าเยอะใช่ไหมแล้วพอกลับมาบ้านอ่ะเราก็อยากจะได้แบบกำลังใจโดยเฉพาะยิ่งจากลูกของเราผมเดินเข้าไปหาลูกอ่ะน้องพลาวลูกสาวลูกจำหน้าผมไม่ได้เดินจะเข้าไปกอดเขาอ่ะลูกวิ่งหนีไปหาแม่เฮ้ยผมแบบมันอะไรเนี่ยมันขนาดนี้เลยเหรอเขาจำผมไม่ได้เลยเหรอ อันนั้นคือจุดตัดแรกแล้วจุดตัดที่2คือผมกับแม่เนี่ยคุยกันบ่อยนะแม่ก็จะเป็นแนวที่แบบเป็นคนเข้มแข็งอ่ะเป็นคนตั้งใจเป็นคนที่แบบเสียสละกับครอบครัวมากเลยนะแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือเวลาที่เขาอ่อนแอหรือเขามีเรื่องอะไรที่เขาไม่ไหวอ่ะเขาไม่เล่าให้ผมฟังเขาเล่าให้น้องชายน้องสาวฟังแล้วผมก็เพิ่งมารู้จากน้องชายน้องสาวนี่แหละว่าธุรกิจที่คุณแม่ทำคือแม่ทำธุรกิจส่งออกเนาะพวกจิวเวลรี่แล้วก็ดอกไม้ณช่วงก่อนหน้านี้ที่คุณแม่ส่งผมเรียนหมอได้เนี่ยมันดีมากๆแต่พอในช่วงหลังๆเนี่ยค่าแรงของพนักงานก็เพิ่มขึ้นลูกค้าต่างชาติซื้อเราน้อยลงมากจนถึงจุดหนึ่งที่ช่วงหลังๆมันไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนั้นแหละแล้วที่หนักที่สุดก็คือผมก็เพิ่งรู้ว่าหนี้ธุรกิจที่คุณแม่มีอยู่นะจนถึงณปัจจุบันนะเกือบ20 ล้าน ซึ่งสำหรับผมตอนนั้นมันเยอะมากต้องมาผ่อนแบงก์ตลอดเดือนละ 500,000 แล้วรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันแทบจะเท่ากับรายจ่ายมันมองไม่เห็นอนาคตว่าเราจะปลดหนี้มันยังไงแต่ถึงวันนั้นเนี่ยด้วยเหตุการณ์2อย่างนี้แหละมันทำให้ผมคิดได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมทำอะไรอยู่เนาะเหมือนผมทำเพื่อตัวเองแต่เราไม่เคยได้ทำเพื่อครอบครัวจริงๆถึงขนาดว่าตอนนั้นเรานั่งจับเข่าคุยกันหมดเลยนะมีน้องชายผมน้องอาร์ตี้เนาะน้องสาวผมน้องแอนคุณแม่แล้วก็ภรรยาผมหมอปูแล้วก็ผมเรา5คนเนี่ยเราคุยว่าเราจะทำยังไงกับวิกฤตนี้ดีจนสุดท้ายเราเห็นตรงกันว่าควรเปิดคลินิก พอจะทำคลินิกใช่ไหมคุณก็รู้เนาะคลินิกเนี่ยมันผุดเป็นดอกเห็ดเลยถ้าพูดถึงธุรกิจมันก็คือหมายถึงว่าธุรกิจเนี้ยมันมีการทั้งตัดราคาการมีการเน้นโปรโมชั่นกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากๆทำให้ผมแบบเลือกมาทำคลินิกของตัวเองแล้วผมไม่อยู่ที่เก่าก็คือผมเริ่มรู้แล้วว่าการที่เราผ่าอย่างเดียวแล้วเราไม่ดูแลคนไข้เนี่ยเฮ้ยมันแย่นะคือผมเริ่มสำนึกได้อะจากการที่ผมเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้นเริ่มรู้ว่าเอ้ยคนไข้เขาก็ทุกข์ใจนะแต่ละคนที่เขาผ่าตัดไปเขาก็หวังผลลัพธ์ที่ดีอะเขาก็อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้นอะผมก็เลยเห็นช่องทางว่าถ้าเราจะทำคลินิกสักคลินิกหนึ่งเราต้องไม่เหมือนใคร ผมอยากให้คลินิกของผมเป็นเหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่งของคนไข้ให้เขาได้มีประสบการณ์ตอนที่เขาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึกอุ่นใจเขาสบายใจผมตั้งใจที่จะส่งมอบจิตวิญญาณที่ตั้งใจที่จะดูแลคนไข้แบบครอบครัวเดียวกันให้กับพนักงานผมทุกคนถ้าต้องมานั่งโทรติดตามอาการจุกจิกหรือแม้กระทั่ง follow คนไข้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันจุกจิกมากเลยนะแต่ผมไม่ยอมให้คนไข้ของผมเนี่ยได้ประสบการณ์เดิมๆแบบที่อื่นๆผมอยากให้เขาได้ประสบการณ์ใหม่จริงๆเล่าก่อนว่าคลินิกเมื่อก่อนมันเคยเป็นร้านเกมมันโทรมมากสภาพแบบดูไม่ได้เลยดูไม่จืดเลยน้องชายน้องสาวผมเนี่ยก็ช่วยกันหาคนมา renovate กันเราก็พยายามสร้างให้มันดูภูมิฐานดูดีดูน่าเชื่อถือใช่ไหมอยากจะเห็นคลินิกที่แบบ professional อ่ะดูอลังการดูดีดูมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยให้คลินิกเป็นเหมือนกับบ้านอีกหลังหนึ่งของคนไข้ มนุษย์เราอ่ะทุกคนนะครับกลัวการเปลี่ยนแปลงเสมอแหละเพราะมันไม่มีหลักประกันไม่มีอะไรค้ำประกันได้เลยว่าการเปลี่ยนครั้งนั้นมันจะดีขึ้นแต่ถ้าทุกคนได้ฟังเรื่องราวของผมตั้งแต่ต้นจนจบนะ คุณจะเห็นภาพเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคลินิกตลอดเวลาเลย แล้วผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ผมก็กลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าถ้าเราจะเปิดคลินิกมาแล้วมันจะสำเร็จ มันจะได้อย่างที่เราอยากได้แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมแบบยึดถือตลอดเลยก็คือผมเชื่อมั่นว่าผมเลือกแล้วเนี่ยผมต้องไปให้สุด ถ้าคุณเป็นคนที่จะทำศัลยกรรม แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่คุณก็แอบกลัวไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยนดีไหมจะทำดีไหมกลัวเจ็บหรือกลัวอะไรก็แล้วแต่พูดง่ายๆก็คือคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเนี่ยแหละให้โอกาส Beproud Clinic เราได้ดูแลคุณนะครับเพราะเราเข้าใจคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงของชีวิตจริงๆเชื่อใน Beproud เชื่อมั่นในตัวหมอและเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะครับ Be Proud Be Yourself.